สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ฟังกันด่วนๆฟังกันมันๆเลยครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับ นัดแรกนะครับที่คิกออฟกันไปตั้งแต่ เมื่อคืนนี้ครับ ยัน คู่ดึกวันพุธเลยครับที่ผ่านมานะครับ มีทั้งหมดนี่หกคู่นะครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมามีทั้งหมดหกคู่ ส่วนวันนี้ก็มีอีกหกคู่นะครับ แอดมินนับให้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่นะครับ คืนนี้มีมีหกคู่ขออภัยหกคู่นะครับที่เป็นคู่ดึกนะครับ แล้วก็จะจะไล่ไปถึงวันพฤหัสในเวลาปกติเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย จะนำ จะจะเป็นในลักษณะที่เตะแบบแบ่งเฟสเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับ หนึ่งถึงแปด เข้ารอบ สิบหก ทีมไปก่อนนะครับ แล้วก็นำทีมที่ เก้าถึงยี่สิบสี่ นะครับมามาเพย์ออฟกันนะที่เหลือก็คือตกรอบนะครับอ่าเดี๋ยวแอดมินยังไม่ให้ตารางนะครับ เพราะว่าตารางเนี่ยจะต้องรอให้กับ ทุกคู่นะครับคิกออฟกันหมดก่อนนะครับ จนถึงวันศุกร์นะแอดมินก็จะสรุปให้อีกทีนึงอ่ะเอาตอนนี้เลยครับ ผลฟุตบอลนะครับที่คิกออฟกันเมื่อคืนนี้ครับอ่าในเมื่อคืนนี้ครับ พี เอส วี ไฮโอเฟนนะครับที่เป็นคู่แรกพบกับยูเนียนครับจาก อ่ายูเนียนหรือยูนิยงนะครับที่ออกออกเสียงอย่างไรไม่ทราบนะครับ ถ้าอ่านภาษาไทยก็ยูนิยงนะครับอ่า พี เอส วี ไฮโอเฟนเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะครับแหมเกือบเปิดหัวมาแพ้กับยูนิยงไปหนึ่งประตูต่อสามเลยครับแหมแบบอะไรถือว่า พลิกพลิกพลิกล็อกนิดนึงนะครับพลิกล็อกนิดนึงนะครับสลับคู่นี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับอ่าห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับแอตเลติกบิลเบานะครับเปิดบ้านแพ้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อสองซึ่งอาร์เตต้าเนี่ยเขาประกาศแล้วนะครับก่อนนี้ลงฟาดแข้งกับบิลเบาเนี่ยเขาประกาศเลยนะครับจะคว้าแชมป์ ucl ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ฟังแล้วดูๆก็มันจะขัด ขัดแย้งกับผลงานที่ผ่านมานิดนึงเนื่องจากอาร์เซนอลเนี่ยเขาเขาผูกการเป็นรองแชมป์ในแต่ละถ้วยมาหลายปีดีดักแล้วแหละอย่างน้อยสามปีนะครับก็นี่คือผลงานของอาร์เตต้าเขาบอกว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้นะครับอ่าเอาใจช่วยเอาใจช่วยนะครับ คู่ต่อไปนะครับยูเว่นะครับโอ้สุดมันเลยครับอ่า อ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับผลปรากฏว่าเสมอกันไปสี่ประตูต่อสี่นะครับโอ้โหอะไรจะขนาดไหนอะไรจะขนาดนั้นนะครับโอ้โหยิงกันแหลกลานเลยครับ สำหรับคู่นี้นะครับคู่ต่อไปนะครับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับอ่าเปิดบ้านแพ้กับคาราบักนะครับ คือคาราบักเนี่ยนานๆจะได้เอ่ยชื่อเห็นชื่อทีนะครับก็แพ้ให้กับคาราบักไปสองประตูต่อสามนะครับ ก็ทำให้เบนฟิก้าเนี่ยโอ้โหเป็นงานยากแล้วก็เจ็ดนัดที่เหลือเป็นงานยากแล้วครับที่จะ ติดหนึ่งในแปดนะครับหรืออย่างน้อยก็ อยู่ในโซนเพย์ออฟในโซนเพย์ออฟอีกทีหนึ่งนะครับ คู่ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่นะครับสเปอร์ไก่เบือเดือทองอา พบกับบียาเรอัลนะครับสเปอร์นี่เป็นแชมป์ยูยูโรป้ามานะครับได้สิทธิ์ยูโรป้าเข้ามาฟาดแข้งใน ucl ในปีนี้ ก็ผลปรากฏว่านำทีมโดยโทมัสแฟรงค์นะครับเอาชนะบียาเรอัลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แม่ผลงานสุดปังเลยครับแม่แอดมินไม่แน่ใจนะครับว่าโทมัสแฟรงค์เนี่ย เพิ่งสัมผัสกับเส้นทาง ucl เป็นนัดแรกเลยหรือเปล่านะครับ หลังจากอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดมานานนะครับดังนั้นถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นแล้วโอ้โหถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับโทมัสแฟรงค์เลยครับแอดมินชอบนะครับในส่วนตัวในแอดมินชอบวิธีการทำทีมของโค้ชชาวเดนมาร์กท่านนี้มากเลยครับโทมัสแฟรงค์นะครับถ้าหากติดตามแอดมินมาบ่อยๆจะจะเอ่ยชื่อเขาบ่อยๆนะครับอืมลุ้นให้มาคุมทีมลิเวอร์พูลอยู่ก็ไม่มานะครับ คือคือเขาอาจจะทำเบรนท์ฟอร์ดทำทีมตาพึ่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าด้วยศักยภาพของลิเวอร์พูลแล้วถ้าถ้ามาทำปั๊บนะ ดี เอ็น เอ มันจะเข้าทันทีเลยอะไรประมาณนี้ใครก็ได้มามาคุมทีมลิเวอร์พูล ดี เอ็น เอ จะเข้าทางเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เรอัลมาดริดนะครับราชันชุดขาวนะครับ พบกับมักเซนะครับก็มีหลังจากเกมเสร็จสิ้นลงนะโหเดอซายี่นะครับบอกว่าเฮ้ย เรอัลมาดริดไม่น่าได้จุดโทษนะ ไม่เห็นด้วยด้วยประการแล้วนั้นเช่น กับกรรมการเลยครับทำให้เรอัลมาดริดเอาชนะมักเซไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับที่เรอัลมาดริดก็ทำให้แหมก็อืมก็ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเดอซายี่อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้ออีกเจ็ดอีกเจ็ดนัดนำทีมมักเซเข้าไปในหนึ่ง หนึ่งในแปดให้ได้นะครับผมอ่าแอบเชียร์อยู่นะครับถ้าเดอซายี่ไอ้เช่นกันนะครับเดอซายี่เนี่ยตอนสมัยเจเกนคล็อปเอ่อวางมือจากลิเวอร์พูลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตเนี่ยที่แอดมินเชียร์ครับให้มาคุมทีมลิเวอร์พูลสุดท้ายก็ มาเป็นอาร์เนอร์สล็อตซึ่ง บอกตรงแอดมินไม่รู้จักนะตอนนี้รู้จักดีละ <laughs> เนี่ยครับคือผลงานทั้งหมดครับของหก หก หกคู่ที่ผ่านมาในค่ำคืนที่ผ่านมาครับถ้าอย่างไรก็ สำหรับตารางนะครับคิดง่ายๆครับสำหรับทีมที่ชนะอยู่หนึ่งถึง หนึ่งถึงหกนะครับแล้วก็ทีมที่เสมอก็ ก็เจ็ด แปดอะไรประมาณนี้ ดูคร่าวๆนะครับแอดมินไล่คร่าวๆให้นะครับในตารางนะครับ ยูยูนิยงนะครับจะนำเป็นที่หนึ่งอยู่ตามด้วยอาร์เซนอลคาราบักเรอัลมาดริดแล้วก็สเปอร์นะครับเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเพราะว่าเขาได้สามแต้มมาส่วนที่เสมอก็มีดอร์ทมุนด์กับยูเว่นะครับดอร์ทมุนด์กับยูเว่เนี่ยอยู่อันดับที่หกถึงที่เจ็ดนะครับส่วนอันดับที่แปดเนี่ยยังยังไม่ปรากฏครับเนื่องจากต้องรอคืนนี้นะครับมาว่ากันคืนนี้ก็แล้วกันนะครับ คืนนี้นะครับ คู่แรกเลยครับห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับโอลิมเปียกอสอ่าต้อนรับการมาเยือนของปาฟอสนะครับ อ่าอีกหนึ่งคู่ห้าทุ่มสี่สิบห้าเช่นกันนะครับสลาเวียปาร์คนะครับอ่าต้อนรับการมาเยือนของโบโดกริมนะครับ อ่าคู่เอกจะอยู่ที่นี่นะครับตีสองนะครับบาเยิร์นมิวนิกต้อนรับการมาเยือนของเดอะบลูครับอ่าเซลซีนะครับอ่าก็ถือว่าโอ้โหแมตช์มาถูกคู่ถูก ถูกที่ถูกทางเลยครับแมตช์แรกฟาดกันเลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนำทีมด้วยเวนซองกอมานีนะครับต้อนรับการมาเยือนของเซลซีนะครับ คู่ต่อไปตีสองเช่นกันตีสองนี่จะจะมีทั้งหมดอยู่อยู่สี่คู่นะครับเนี่ยนี่คือคู่ที่สองของตีสองแชมป์เก่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเปิดบ้านต้อนรับ การมาเยือนของอตาลันตานะครับ ตามด้วยอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมต้อนรับการมาเยือนของรองแชมป์เก่านะครับอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็คู่เอกอีกหนึ่งคู่นะครับไปที่แอนฟิลด์นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ว่า ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยรีบตกตกรอบไปไหนก็ไม่รู้นะครับลิเวอร์พูลก็ ว่าฤดูกาลนี้นะครับเอาไปให้มันถึงฝั่งก็แล้วกันนะครับอย่างน้อยขอแปดทีมสี่ทีมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พบกับคู่ปรับแบบไม่รู้จะปรับกันยังไงนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับ แอดมินว่าเสมอนะครับแอดมินว่าเสมอไม่แลกไม่อะไรหรอกอ่าคืนนี้จะมีอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ ยืนหน้าคู่นะครับขนาบกราบขวาด้วยโมฮัมหมัดซาลาห์โมฮัมหมัดซาลาห์มีข่าวแวบๆว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายหรือไม่ไม่รู้นะครับ ติดตามรับชมนะครับโอ้แต่แต่น้องเขาโชว์ผลงานเป็นตำนานนะครับ ที่ สุดๆครับอ่ะว่ากันก่อนครับยังต้นฤดูกาลกันอยู่เลยไปพูดถึงการย้ายทีมเสร็จละ โคเปนเฮเกนนะครับ โคเปนเฮเกนนี่ก็จะไปเตะห้าทุ่ม สี่สิบห้าเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับว่ากันในคืนนี้ก่อนจะมีทั้งหมดหกคู่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหกคู่โฟกัสหกคู่ก่อนอ่าส่วนคู่วันพฤหัสถึงศุกร์เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็จะเราจะได้ชมอ่านิวคาสเซิลบาร์ซ่า แมนซิตี้พบกับนาโปลีนะครับอ่าโอเคนะครับอ่านี่นี่คือผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ค่ำคืนนี้ที่จะคิกออฟกันนะครับจากไรโปรดติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับ มีข่าวข่าวทางชายแดนนะครับอ่าถ้าถ้าหากว่าแฟนบอลอ่าฟังถึงตรงนี้นะครับ ทาง แนวชายแดนไทยกัมพูชาแถวแถวพระวิหารจนถึงช่องบกจนถึงอำเภอน้ำยืนนะครับผมปรากฏว่า เอ่อทหารเขมรนะครับอ่า หนีเขาเรียกว่าหนีค่ายนะครับหนีคูเลตของตัวเองนะครับออกออกไป ประมาณยี่สิบจุดนะครับก็ทำให้ทหารไทยเราไม่ต้องรบนะครับเข้าไปยึดเลยครับแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับเผื่อเป็นกลลวงหรือว่าอย่างไรประมาณว่าเขาเขาไปเอากับข้าวหรือว่าเขาไปเอาเสบียงพอขึ้นมาปั๊บก็ไม่มีใครเฝ้าฐานว่างั้นยี่สิบฐานไม่มีใครเฝ้าฐานทหารไทยก็ไป เอาลวดหนามไปขึงเลยอะไรประมาณนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบฐานว่าอย่างนั้นนะครับก็ก็นี่มีการ ยืนยันแล้วก็เปิดเผยมาแล้วแหละ เออแต่ว่าก็อย่าอย่าเพิ่งไปถ่ายภาพถ่ายอะไรมาเลยเพราะว่ามันเป็นพิกัดเนาะ เออก็ลองฟังไปอย่างนั้นแหละครับก็ที่นี้ไปที่แถวแถวจังหวัดตราดนะครับเอ่อที่บ้านชำลากนะครับจังหวัดตราดนะครับ โอ้ไปเล่นกับใครไปเล่นไปเล่นกับนอยนะครับทหารเรือนะครับโอ้โหทางนั้นโหดอยู่แล้วนะครับ ไล่ถล่ม เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มาปลูกสิ่งปลูกสร้างเอ่ยขุดคูเลตเอ่ยเขมรประมาณสิบกว่าฐานนะครับ ออกไปเลยอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็รอให้มาเก็บเก็บฐานตัวเองและกบคูเลต กันต่อไปนะครับนั่นคือสถานการณ์ล่าสุดครับ ก็แล้วก็ คลังกระสุนของของกองทัพไทยนะครับต้องเติมนะครับเพราะว่าสู้รบกับเขมรเที่ยวนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็นเงินก็เกือบเกือบหมื่นล้านนะครับก็เข้าใจนะครับลูกปืนใหญ่แต่ละลูกเนี่ยโอ้โหเป็นเงินทั้งนั้นเลยครับ โดยเฉพาะไอ้ บี จี จี ไอ้จรวดบินได้ของเกาหลีใต้โอ้โหแพงแพงมากครับ ก็ถ้ายังไงก็เอาใจช่วยทั้งทีมฟุตบอลแล้วก็กองทัพไทยนะครับ เราต้องฝ่าฟันอะไรไปด้วยกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ น่าจะถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยครับถ้าอะไรติดตามรับชมรับเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ